สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะครับผมเป็น STICK หนึ่งหกห้า Intelligent นะครับผมเครื่องนี้นะครับควบคุมการทำงานโดย Microprocessor Control นะครับผมมีระบบ Dual Input นะครับผมใช้แรงดันไฟได้ สอง แบบเลยนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับกับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับใช้กับเครื่องปั่นไฟได้ด้วยนะครับผมฟังก์ชันก็จะมีมาให้นะครับผมทั้ง Hot Start นะครับ Arc Force นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Lip TIG นะครับสามารถเชื่อม Lip TIG ได้เลยนะครับผมเราไปดูอุปกรณ์และฟังก์ชันกันเลยครับ ตามมาเลย ภายในกล่องจะมีอุปกรณ์หนึ่งเลยพระเอกของเรานะครับ เป็นเครื่อง STICK หนึ่งหกห้า Intelligent นะครับ มาพร้อมสายนะครับผมเป็นสายจับลวดเชื่อมนะครับผมหรือว่าสายเชื่อมนะครับ เรียกทั่วไปคีมดินนะครับ บางท่านเรียกคีมจับชิ้นงานนะครับผมต่อไปก็เป็นคู่มือและใบรับประกันนะครับอ่าแล้วเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับว่ามีฟังก์ชันพิเศษพิเศษอะไรภายในเครื่องบ้างครับ ตามมาเลย ครับอันดับแรกนะครับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ display นะครับผมแล้วก็มี volume มาให้ หนึ่ง อันนะครับ volume ตัวนี้สามารถหมุนเลือกฟังก์ชัน แล้วก็กดเลือกฟังก์ชันได้นะครับผมอ่ามาดูกันในส่วนของการปรับนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆจะเห็นศรนะครับหรือว่าเป็นนิ้วนะครับชี้ที่สัญลักษณ์ A นะครับก็คือแอมป์นะครับเป็นการปรับกระแสนะครับผมอ่าเราจะปรับได้ สามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับกด volume หนึ่งทีนะครับ นะฮะ ลูกศรจะชี้มาที่ Hot Start นะครับผมอ่า ปรับได้ ศูนย์ถึง สิบ เลยนะครับ อ่า มีหน่วยทศนิยมด้วยนะครับ สิบ ระดับครับผม ฟังก์ชันนี้ใช้สำหรับ arc เริ่มต้นนะครับ ง่ายนะครับผม ต่อไปเป็น Arc Force นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นงานซึมนะครับ ต้องการการซึมของชิ้นงานครับ แผลเชื่อมที่ซึมไปในเนื้อชิ้นงานนะครับ ให้ปรับตัวนี้นะครับ สิบ ระดับนะครับ ปรับได้เลยนะฮะ ต่อไปเป็นแถวข้างล่างเลยนะครับผม จะเห็นคำว่า mma นะครับผม จะปรับได้ วี อาร์ ดี นะครับผม ลดกระแส ลดแรงดันหน้าตู้นะครับ เพื่อประหยัดไฟนะครับผม ต่อไปเป็น Anti Stick ครับ ใช้สำหรับป้องกันลวดติดชิ้นงานในขณะเชื่อมนะครับผม ต่อไปเป็นฟังก์ชัน Lip TIG นะครับผม จะมีสัญลักษณ์สีส้มขึ้นตรงนี้ครับ ก็คือสามารถใช้ระบบเชื่อม Lip TIG ได้นะครับ ทั่วไปเรียกว่าติ๊กเขี่ยนะครับผม ครับในส่วนของ Connect หน้าตู้หรือว่าขั้วนะครับผมให้มาก็คือไทย ห้าสิบ นะครับไซส์ ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีขั้วบวกเป็นสีแดงนะครับผมขั้วลบเป็นสีดำนะครับผมอ่าบวกกับลบนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเครื่องครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับผมสายไฟนะครับผมแล้วก็น็อตที่ต่อกราวหรือว่าสายดินนะครับผมต่อแยกนะครับไปในที่ส่วนของปลั๊กนั้นๆนะครับไม่มีกาวต้องต่อกราวเพิ่มนะครับผมกาวหรือว่ากาวแยกนะครับแล้วก็พัดลมครับผมในส่วนของการเชื่อมเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผม เรามาทดสอบการเชื่อมนะครับของเครื่องเชื่อม STICK หนึ่งหกห้า Intelligent นะครับผมว่าจะเชื่อมมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมอ่าลวดที่ใช้นะครับเป็นลวด สามจุดสอง นะครับผมไฟที่ใช้นะครับจะเป็นกระแส แปดสิบห้า ปรับ Hot Start ไว้ที่ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ปรับซึมไว้ที่ ห้า นะครับผมมาดูกัน ต่อไปเราจะมาเชื่อมเป็นระบบ Lipstick นะครับผมกระแสไฟผมจะปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม Hot Start ปรับเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Arc for ห้า เหมือนเดิมครับผม มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานของเครื่อง STICK หนึ่งหกห้า Intelligent เครื่องนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยนะครับผมคอมเมนต์มาถามได้นะครับ และอยากให้เราทำการรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับที่เพื่อนๆสนใจนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย